สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ เจอเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งค่ะ น้ำหนึ่งจะนำรถสวยนะคะ คุณภาพดีคัดเกรด มาแนะนำให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ และคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาทุกๆท่านไปรับชมกับรถ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่น้ำหนึ่งคัดเกรดมาอีกเช่นเคยค่ะ เป็นรถที่โครงสร้างตัวรถเดิมๆ ตัวเครื่องตัวถัง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าไฟไหม้ใดๆทั้งสิ้นค่ะ คันนี้เป็นรถสภาพสวยค่ะ รถเดิมๆเลยนะคะ คันนี้ปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โฉมนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นโฉมหน้า Minor Change นะคะ ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะคะ โฉมใหม่คันนี้นะคะ ป้ายทะเบียน หกกไก่ชช้าง แปดแปดเก้าสี่ กรุงเทพมหานคร เห็นไหมคะ มองอย่างนี้แล้วเนาะ ได้ดูกรอบไฟหน้าสิอ่ะสวยๆใสๆเลยนะคะ กรอบไฟหน้าคันนี้นะคะ จะเป็นไฟ multi reflector นะคะ กรอบไฟหน้าสวยทั้งสองข้างเลยนะคะ อันนี้เราก็คือเก็บรายละเอียดแล้วแหละ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ คันนี้นะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ให้ดูไฟทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นรถที่ไม่ค่อย มีปัญหาจุกจิกนะคะ อัลติสนี้เป็นรถที่ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกเลยนะคะ มาดูส่วนของแม็กแล้วก็ยางค่ะ จะได้เป็นแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะคะ แม็กปัดเงานะคะ อ่า ทูโทนนะคะ คันนี้แม็ก ห้ารู เดิมๆเลยค่ะ เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตาสัญลักษณ์ Duo วี วี ที ไอ อยู่ด้านข้างแก้มนะคะ ครบชัดเจน กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกข้างด้วยนะคะ ที่เปิดด้านนอก ก็ตกแต่งนะคะ โครเมียมคันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว มาดูในส่วนของภายในกันบ้าง ภายในนะคะ จะได้เป็นเบาะหนัง แล้วก็ในส่วนของความปลอดภัยค่ะ มีถุงลมนิรภัย เจ็ด ใบ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power หุ้มหนัง สาม ก้าน พวงมาลัย power multi function มีลูกเล่นที่พวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ รุ่นนี้เนาะก็จะเป็น two tone ค่ะ คอนโซลด้านหน้ากว้างๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของข้างประตูกันบ้าง ประตูค่ะที่เปิดด้านในเป็นโครเมียม กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าค่ะเป็นระบบ central lock เนาะ อันนี้ก็ให้ดูด้านข้างนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปุ่มเป็นปุ่ม Engine Start เนาะ โชว์ Minor Change จะเป็นปุ่ม Push Start Start มือนะคะ Start เปิดปิด กดปุ่มมาดูเลขไมล์กันค่ะ คันนี้ไมล์อยู่ที่แสนแปด หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันกิโลกว่าๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงเนาะ เครื่องเสียงแอร์จะเป็นแบบอนาล็อก มือหมุนค่ะนะคะอ่า มี power outlet หัวเกียร์จะมีร่องรอยนิดนึง อันนี้จะเป็นอ่า ยู เอส บี power outlet เนาะ ก็กดปุ่มตรงอ่าเครื่องเสียงก็ได้นะคะ ตรงวิทยุเครื่องเสียงก็ได้ หรือว่าจะกดปุ่มตรงพวงมาลัยก็ดีนะคะ คันนี้ค่ะมาดูราคาตั้งขายกันบ้าง คันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เกียร์ออโต้ไม่นะคะเนี่ยค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน ค่ะ คันนี้ภาระผูกพันของรถยนต์ที่มีอยู่นะคะ ในวันจำหน่ายไม่มีแล้วนะคะ เป็นรถมือสองนะคะ เป็นรถอ่ามือสองอย่างแน่นอนเลยนะคะ คันนี้เป็นรถปลดระวางมาจากหน่วยงาน อันนี้ก็คือเป็นกระจกมองหลังนะคะ มีตัวตัดแสง เนี่ยค่ะ คอนโซลด้านหน้าของ Altis นะคะ โฉม Minor Change รุ่นนี้กว้างมากๆเลยนะคะ อ่า ไฟนะคะ อ่านแผนที่ ไฟอ่านแผนที่อยู่ตรงด้านหน้า เบาะหนังสวยๆเลยนะคะ คันนี้ ประตูฝั่งด้านที่นั่ง ข้างๆคนขับนะคะ ก็สวยค่ะ ไม่ค่อยมีร่องรอยเท่าไหร่ มาดูในส่วนของขอบประตูเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรอยอาร์คนะคะ รอยอาร์คจากหุ่นยนต์นะคะ จากโรงงาน อ่า น็อตเดิมๆ ไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยไขด้านข้างได้เหลี่ยม คมๆ สวยๆ ไปแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกดปุ่ม central lock นิดนึงนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ กระเป๋าใส่เอกสารนะคะ อยู่ด้านหลังของผู้โดยสารตอนหน้านะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ อ่ะ มาดูนี่ค่ะ ร่องรอยนะคะ ที่โรงงานเวลาเขาชุบสีรถเนาะ มันก็จะต้องมีรอยคีบนะคะ สีไม่สม่ำเสมอกันตรงนี้ก็คืออ่ะรถเดิมๆค่ะ ไม่ได้โดนมานะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาฟรีค่ะ ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ด้านหลังสวยๆเลยนะคะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตก ไม่มีคราบไอน้ำเกาะนะคะ ไฟท้ายเดิมๆค่ะ อ่า โตโยต้าโฉมนี้นะคะ ดีอย่างหนึ่งเราไม่ต้องไปกดข้างหน้านะคะ หรือว่าตรงรีโมทเราเปิดท้ายได้เลย เปิดท้ายได้เลยนะคะ มาดูด้านหลังเนี่ยค่ะ ห้องเก็บสัมภาระกระเป๋านี้กว้างมากๆเลย ออติสเป็นรุ่นที่บรรจุสัมภาระได้กว้างใช้สอยอเนกประสงค์ได้เยอะมากๆ แล้วก็อะไหล่หาง่ายนะคะ ไม่ว่าไปซ่อมที่ไหนก็สามารถซ่อมได้นะคะ มียางอะไหล่ให้ครบนะคะ แม่แรงนะคะ มาดูตรงซีลไข่ไก่อยู่ตรงด้านข้าง อันนี้มีรอยถลอกเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นธรรมดาค่ะ รถผ่านการใช้งานตรงนี้อาจจะแบบเครื่องมือเขาอาจจะแบบโยนบ้างเป็นถลอกบ้างเนาะ อ่า มาดูฝั่งนี้ค่ะเนี่ยค่ะ รอยอาร์คเดิมๆเลยนะคะ อ่า คันนี้นะคะเป็นรถสภาพเดิมๆ สามหนึ่งศูนย์ ค่ะ รหัสนี้นะคะ ตรงนี้ไม่ได้ถอด ไม่ได้ถอดออก ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ไม่มีชนหนักถึงฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ฝาท้ายด้านท้ายยุบ ไฟนะคะ เป็นไฟเดิมๆจากโรงงานไทโคอิโตะนะคะ ต่อให้เปลี่ยนจากโรงงานมาแล้วก็จะไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะ ต่อให้เบิกศูนย์มา ก็ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะ อันนี้คือไฟท้ายไม่ได้โดนมาเนาะ ไฟท้ายเดิมๆเลยนะคะ คันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยค่ะ ก่อนถึงมือลูกค้า น้ำหนึ่งจะดูแลในเรื่องของการปรับสภาพอีกนิดหนึ่งนะคะ พาน้องไปสปาก่อนถึงมือลูกค้า นี่ค่ะ ได้ด้านท้าย เหลี่ยมๆคมๆสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าคันนี้ราคาตั้งขายนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ตัวนี้นะคะจะบอกว่า ถ้าเครดิตดีนะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง คันนี้กระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้า อามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างย้ำอีกทีนึงนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อปรึกษาได้ฟรีค่ะ แอดไลน์เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยนะคะอ่ะมาดูห้องเครื่องกันบ้าง อันนี้จะเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ เครื่อง Toyota อ่ะมาดูตรงขอบเบ้าโช้ค คันนี้ สี่สูบ สิบหก วาล์วค่ะ เบ้าโช้คเดิมๆ รอยอาร์คเดิมๆนะคะ ด้านข้าง น็อตนะคะ เดิมเลยนะคะ รอยอาร์คเดิมๆ ไม่มีชนหนักนะคะ ตัวปั๊ม สาม แอล แอล อาร์ นะคะ คานหม้อน้ำนะคะ ตรงๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ติดต่อกันเข้ามาได้เลย ไม่ได้มีแค่คันเดียวนะ อันนี้น้ำหนึ่งนำมารีวิวทีละคันนะคะ อัลติสเรามี มีเยอะค่ะ มีเยอะพอสมควรเลยนะคะ มีหลายรุ่น มีโฉมปี สิบหก นะคะ ปี สิบเจ็ด นะคะ ปี เอ่อ ปี สิบ นะคะ สิบเอ็ด แล้วก็มีอันนี้ไม่ได้ติดแก๊สมานะคะ ไม่ได้ติดแก๊ส ใครสนใจนะ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ กับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาตั้งขาย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน ดอกเบี้ยพิเศษ เครดิตดีนะคะ มาเช็คปรึกษาได้ ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ